สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Kaemsai Channel นะคะ วันนี้นะคะแก้มนะคะได้สั่งของไปใน app หนึ่งนะคะ ชื่อแอปว่า lazada นะคะ สั่งมาจากเพจนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยนะว่าอ๋อรีบบอกจัง ยังไม่บอกเลยว่าของที่สั่งมาคืออะไร ของที่สั่งมามันอยู่ในนี้ค่ะทุกคน เราก็จะไม่บอกนะคะว่าเป็นอะไร ทุกคนลองทายมาหน่อยว่าเป็นอะไร เห็นชื่อคลิปกับปกคลิปก็คงจะรู้แล้วว่าเป็นอะไร งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันนะคะ เป็นไอที่กดๆที่เขาเล่นกันฮิตๆใน TikTok อะค่ะ ที่ว่าเอาเท่าไหร่คะ ตั้งปุ๊บ1 2 3อะไรแบบนี้ แล้วก็สั่งมาเล่นด้วยนะคะทุกคน ก็คืออันนี้คือแกะแล้วนะ เพราะว่าของไปลงที่อบต.แม่นะคะ แล้วแม่ก็คือแกะดูเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เคยเล่นของน้องที่โรงเรียนอยู่นะคะ ก็แบบ ฟินมาก โอเค มาแกะกันเลย อุ้ย มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือแบบเพิ่งได้จับของจริงครั้งแรกนะเนี่ย นี่นะคะ มันก็จะใส่มาในถุงอันนี้นะ นี่ ว้าว แล้วจะกดอะไรตอนอยู่ในถุง งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ <laughs> แกะมาเป็น2ท่อนเลย นี่ออกมาแล้วนะคะ นี่ มันไม่มีกลิ่นนะ แล้วจะดมทำไม นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราสั่งมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะ ก็จะมีทั้งหมดกี่ปุ่มเอ่ย 36 ช่องนะคะ มีทั้งหมด 36 ช่องนะ ก็จะมีทั้งหมด 36 ช่องนะคะ เป็นหน้าหลังแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมากดดูดีกว่าเนาะนะคะว่ามันจะแบบมีเสียงเป็นยังไง อู้หูไม่ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมากดนะคะ 3 นิ้วไปเลย อุ้ย ก็ฟินอยู่นะ ฟินอยู่ ฟินอยู่ เดี๋ยวเรามาลองอีกด้านหนึ่งนะคะ 6 นิ้วไปเลย 2 ด้าน ไป 1 2 3โอ้ มันฟินมากค่ะทุกคน คือมันฟินมากๆเลยแนะนำนะคะ คือแบบอันนี้เราสั่งมานะคะ จากฮ่องกงเลยนะ อันเนี้ยฮ่องกงนะคะ ฮ่องกงเนี่ย อันละ 54 บาทนะคะ ที่เราสั่งมา โอ้โห คือแบบ แม่เราก็ ตอนแรกแม่เราก็แบบ อ่ะ สั่งมาจากฮ่องกงเลยเหรอ ฮ่องกง ทำไมถูกจังเนาะ ก็ อุ้ย มันฟินมากค่ะทุกคน คือมันแบบ อย่างฟินน่ะ คือแบบเล่นเพลินมากเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ของเล่นแบบคลายเครียดอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ ลองไปหาซื้ออันนี้มาเล่นกันดูนะคะ อันนี้แก้มสั่งใน lazada นะคะ ถ้าใครถามว่าแก้มพิมพ์ว่าอะไรอันนี้แก้มไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันขึ้นมาให้เลยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยเราก็อยากได้อันนี้แหละ แล้วเราก็กดเข้าไปใน Lazada นะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาเลย มันก็ขึ้นอันนี้มาให้เราเลยนะคะ เราก็เลยแบบ โอเค งั้นสั่งอันนี้ละกันของแม่ไปนะคะ แล้วก็สั่งนะคะ ก็มีคลิปให้ดูอยู่นะคะว่า ถ้าเราจะอยากจะได้เนี้ยเราต้องทำอะไร ไปดูคลิปกันเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ คลิปมันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ก็คือเราต้องวิ่งนะคะ เพื่อที่จะ เอาวันนี้แล้วก็ได้มานะคะ โอ้โห ทุกคนคือแบบมัน ฟินมาก กดทีละ1นิ้วก็ฟินนะคะ2นิ้วก็ฟิน คือฟินทุกนิ้วเลยอะแต่เราว่า3นิ้วคือฟินสุด เพราะว่าแบบมันจวบๆไป6นิ้วฟินสุดก็คือ2มือเลยค่ะ ข้างละ3มันฟินมากค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ลองไปหาเล่นกันดูนะคะ ใน TikTok คือฮิตมากที่แบบเอาเท่าไหร่คะตึ้งแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ลองไปเล่นกันดูค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย